สวัสดีค่ะ ราศีตุลหรือลัคนาตุลสำหรับคลิปนี้จะมาทำนายดวงความรักให้กับคุณนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนค่ะ การอ่านไพ่จะแบ่งเป็น2ช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังสำหรับคนโสดนะคะ มาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยค่ะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีตุลค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตาค่ะ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่สันโดษนะคะ การปลีกวิเวกหรือว่าการทบทวนชีวิตทบทวนบทเรียนนั่นเองค่ะ ไพ่กำลังจะบอกกับเจ้าชะตาว่าเจ้าชะตากำลังคิดที่อยากจะเริ่มจริงจังกับชีวิตหรือหาทางออกกับชีวิตบางสิ่งบางอย่างนะคะ การคิดถึงใครบางคนก็ได้นะคะ หรือว่าเหตุการณ์เรื่องราวบางอย่างอะค่ะ ความไม่ชัดเจนนะคะ ที่ต้องการจะ หลุดพ้นจากตรงนี้ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์หรือไม่ก็เริ่มต้นใหม่ไปเลยค่ะ ความคิดนะคะที่เกิดคำถามมากมายไปหมดเลย มาพร้อมๆกับความ ไม่สบายใจนะคะ เหมือนคิดเยอะอะค่ะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตาอาจจะเครียดแล้วก็ นอนไม่ค่อยจะหลับด้วยนะคะ กับความสัมพันธ์บางอย่าง บางท่านเป็นรักต่างวัย บางท่านเป็นรักทางไกล บางท่านนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่ห่างกันสักพักนะคะ แยกกันอยู่ หรือไม่ก็บางท่านอาจจะมีเรื่องของการบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกันได้ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ที่อาจจะมีเรื่องราวของอดีตเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ของเพื่อนหรือว่าการเป็นตัวเลือกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ชัดเจนนะคะ ตอนนี้แม่หมอมองว่าเจ้าชะตาเริ่มอยากที่จะจริงจังกับชีวิตแล้วอะค่ะ ทีนี้มาดูกันบ้างค่ะว่าแล้วความรู้สึกนึกคิดที่คนรักของราศีตุลนะคะ มีต่อราศีตุลจะเป็นยังไงบ้างค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเขานะคะ ไม่ต่างอะไรจากเจ้าชะตาเลยค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาของการห่างกันสักพักนะ หรือว่าการ อยู่กับตัวเองเพื่อทบทวนนะคะ คิดแต่ก็ไม่ได้ลงมือทำหรือตัดสินใจใดๆนะคะ จะเห็นว่า ความรู้สึกนึกคิดนะคะ ความผูกพันที่ผูกมัดคนสองคนเอาไว้นั่นเองนะคะ แต่ดูเหมือนว่าหลายๆอย่างมันไม่ได้ดั่งใจอะค่ะ ความสัมพันธ์ที่ยังคงคิดถึงอะค่ะแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างอะนะคะที่อาจจะทำให้เราไม่สามารถเต็มที่กับความสัมพันธ์นี้ได้อะค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างเครียดทั้งรักทั้งเหนื่อยเลยนะคะ อยู่ใกล้กันก็ทะเลาะกันอยู่ห่างไกลกันก็คิดถึงกันแต่ว่า ดูเหมือน พอความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ชัดเจนและอีกคนนึงก็ไม่พร้อมจะชัดเจนด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันกลายเป็นข้อผูกมัดบางสิ่งบางอย่างอะนะคะคิดแต่ก็ไม่สามารถตัดสินใจได้หรือว่าด้วยการผูกมัดนี่แหละก็เลยฉันทำแบบในแบบที่ตัวเองคิดไม่ได้เพราะฉะนั้นณช่วงเวลานี้ค่ะราศีตุลอาจจะกำลังทบทวนชีวิตทบทวนบทเรียนแล้วก็อยากที่จะหลุดพ้นจากตรงนี้หรือว่าได้รับคำตอบที่มันดีกว่าเดิมหรือว่าการ move on ไปข้างหน้านะคะ คือราศีตุลเริ่มอยากจะจริงจังกับชีวิตแล้วค่ะในการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตนะคะ มาดูกันบ้างค่ะว่าครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนแนวโน้มความสัมพันธ์ของราศีตุลกับคนรักจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็ระมัดระวังเรื่องของ การทะเลาะกันนะคะหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วเราก็ยังมาย้ำคิดย้ำทำในตรงนี้อยู่อะค่ะ อาจจะ ห่างกันสักพักหรือว่าต่างคนต่างเงียบนะคะเพื่อทบทวนแล้วก็ ออกมาจากปัญหาค่ะเพื่อให้รู้ใจของตัวเองนะคะเป็นช่วงเวลาที่เงียบค่ะ ใช้ความคิด ไพ่พระสังฆราชนะคะ คือการแก้เคล็ดก็คืออาจจะต้องถือศีลกินเจนะคะปฏิบัติธรรมนั่งธรรมะสวดมนต์มีสมาธิมีสติกับตัวเองหรือไม่ก็ต้องห่างกันสักพักหนึ่งอะค่ะถ้าพระสังฆราชขึ้นมาในคู่ใดก็ตามที่มีปัญหาหรือว่าไม่ชัดเจนมีโอกาสที่ความสัมพันธ์อาจจะไม่เหมือนเดิมอะนะคะอาจจะไม่เหมือนเดิมอะค่ะ การอยู่ในศีลธรรมหรือว่าความรู้สึกเบื่อหน่ายหรือว่า ศีลอาจจะไม่เสมอกันอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคู่รักคู่ชีวิตที่มีบ่วงโซ่คล้องกันเนี่ยแม่หมอรู้สึกว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องให้อภัยอะค่ะแต่การให้อภัยต้องยิ่งใหญ่จริงๆก็คือพระสังฆราชที่นั่งอยู่แท่นก้อนหินนะคะเป็นหินก็คือจิตใจที่เข้มแข็งดั่งก้อนหินนะคะคุณถึงจะให้อภัยในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นได้ทั้ง3ดาบและ The Tower เรื่องที่ไม่คาดคิดนะคะมันเกิดขึ้น ก็เป็นช่วงเวลาของการทบทวนนะคะ แล้วก็หาทางออกอะค่ะ อาจจะเงียบบ้างอะนะคะ เพื่อให้ปัญหามันคลี่คลายก่อน แล้วค่อยกลับมาคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าการที่ต้องยอมรับความจริงอะนะคะ ขอข้อความจากคนรักของราศีตุลด้วยค่ะ เขารักคุณผูกพันแล้วก็ยอมคุณทุกอย่างเลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยเครียดนอนไม่หลับ สิ่งที่ทำได้ก็คืออดทนแล้วก็รอคอย ตอนนี้ค่ะ เขาเพิ่งจะรู้ใจของตัวเองแล้วนะคะ แต่ว่าความรู้สึกก็เหมือน สับสนในตัวเองอะค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ มีทั้งเรื่องของการทำใจแล้วก็อยากจะคืนดีด้วยค่ะ เขากลัวจะเสียคุณไป แต่ก็กลัวคุณเหมือนกันน่ะนะคะ กลัวความผิดอะค่ะ กลัวอุปสรรคปัญหา กลัวเหมือนว่าตัวเขาเนี่ยเป็นปัญหาในชีวิตของคุณอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาอะค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะต้องจัดการอารมณ์และความรู้สึกของเขายังไง เขาไม่รู้ว่าทางออกมันคืออะไรอะค่ะ รู้สึกกล้าๆกลัวๆแต่ก็กลัวจะเสียคุณไปด้วยนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ด้วยค่ะ มีสตินะคะ ทำตามหัวใจของตัวเองค่ะ บางครั้งอะค่ะ คนเราก็ต้องมีความแตกต่างกันบ้างนะคะ คือลดอีโก้ค่ะ แล้วก็การเป็นผู้ใหญ่ การ พูดความจริงออกมาจากใจนะคะ การ แพลนถึงอนาคตอะค่ะ อย่าคิดไปเองนะ แล้วก็ คือคนทุกคนจะต้องมีความแตกต่างที่เราจะต้องยอมรับ ถ้าเราเลือกคนคนนั้นแล้วอะค่ะ ความรักมาถึงจุดอิ่มตัวจริงๆ 2สิ่ง2อย่าง 2ทางเลือกที่ต้องเลือกและตัดสินใจนะคะ ไพ่บอกว่าคุณนะคะกำลังกังวลใจแล้วก็โลเลยึดติดอยู่กับตรงนี้ ทั้งๆที่คุณนะคะมีทางเลือกที่ดีกว่า มีทางออกที่ดีกว่านะคะ ไพ่บอกว่าถ้าเป็นรักแท้ค่ะ อย่ายอมแพ้ความรักครั้งนี้คุณสามารถจัดการได้ค่ะนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่คุณก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีนะคะ เริ่มเดินทาง ค้นหา ออกผจญภัยค่ะ หาสิ่งที่ใช่ที่ดีกว่าที่ดีที่สุดนะคะ ให้กับตัวเองค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับราศีตุลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คนโสดราศีตุลมาเริ่มต้นอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตานะคะ ช่วงนี้ค่ะอยู่ในท่ามกลางของการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ การเสาะแสวงหาการค้นหาสิ่งที่ใช่ที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะเริ่มจากเจ้าชะตาเองที่เริ่มรู้สึกว่าไม่อยู่นิ่งอะค่ะอยากเปลี่ยนแปลงนั่นนู่นนี่นะคะ หรือว่าภายนอกมาบังคับให้คุณต้องเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งซึ่งเป็นสิ่งที่ดีหมดเลย เปลี่ยนแล้วดีกว่าเดิม แต่ถ้าเจ้าชะตาคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงนั่นแสดงว่าเราเริ่มอยากจะเสาะแสวงหาสิ่งที่ดีให้กับตัวเองนั่นเองอะค่ะ ดวงพลิกผันนะคะ อดีตที่ผ่านมา เจอกับความรักความสัมพันธ์ที่ไม่สมหวังนะคะ แตกต่างกันด้วยเชื้อชาติศาสนาระยะทางนะคะ หรือแม้กระทั่งศีลไม่เสมอกันหรือการมีตัวเลือกอะค่ะ รักกันอยู่ดีๆ อยู่ดีๆ ก็มารู้ความจริงนะคะ เหตุผลที่เขาไม่ได้พูดความจริงอะค่ะ ทำให้อกหักไปตามระเบียบนะคะ ก็ คุยกันอยู่ดีๆ อยู่ดีๆ ก็หายไปเลย หรือว่ามารู้อีกทีนึงเขา มีความลับซ่อนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายไปรู้ความจริงหลายๆอย่างเลยอกหักรักคุดนะคะ คนโสด ดวงพลิกผันบ่อยครั้ง เจอคนที่ใช่ก็หลายครั้ง แต่สุดท้ายก็ไม่สมหวัง มาดูกันดีกว่าว่าครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดราศีตุลจะเป็นยังไงบ้างคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ คนโสดจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ การเดินทางไกลได้ด้วย หรือว่าการ move on จาก คนที่เจ้าเล่ห์เจ้าชู้พูดไม่จริงนะคะ คนที่มีเจ้าของอะค่ะ ก็ช่วงนี้ค่ะแม่หมอมองว่าอยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะ ถ้ารู้ว่าไม่โอเคแล้วอะค่ะ ก็พยายามออกมาจากตรงนั้นดีกว่านะคะ อย่าไป เอาความรู้สึกอะค่ะ ไปทุ่มเทให้กับคนที่เขาเห็นไหมคะไม่ชัดเจน เหมือนกับว่าถ้าช่วงนี้ใครที่มาคุยกับคุณก็คือดูเหมือนเขาลับๆล่อๆไม่ชัดเจน หรือไม่ก็ มีบางอย่างที่เขาทิ้งหลักฐานเอาไว้อะไรเงี้ยนะคะ อย่าหลอกตัวเองเลย ก็พยายามไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานก่อนนะคะ หรือไม่ช่วงนี้อาจจะมีคนมาเอาเปรียบคุณได้ด้วยนะคะ คือถ้าเขาไม่มาเปย์เราอะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยชัดเจนได้ ก็อาจจะกลายเป็นว่าตัวเขามาหลอกเรานะ ทำให้เราอยากจะรู้สึกเปย์เขาอย่างเงี้ยค่ะ ได้ด้วย ก็ระมัดระวังในเรื่องการสื่อสารออนไลน์ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วดีไหมคะ ไม่สบายใจแน่ๆนะคะ The Moon คุณจะกังวลใจนะคะ มีคำถามมากมายเลย และคนรอบข้างก็ไม่เห็นด้วยค่ะ เหมือนบอกให้คุณว่ารอสถานีหน้าต่อไปดีกว่านะคะ ความสัมพันธ์นะคะไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ถ้าคุณไปตกหลุมรักคนคนนี้แล้วค่ะ คนที่เข้ามาณช่วงเวลานี้ คุณจะหลุดพ้นนะคะ ออกไปยากด้วย เพื่อสิ่งที่ดีกว่าค่ะนะคะ บางท่านมีโอกาสที่คนรักเก่าหวนกลับมาได้ด้วยนะคะ หรือว่าใครที่คุยกับคบกับใครคุยกับใครอยู่คิดว่าความสัมพันธ์ดีแล้วอะจู่ๆเดี๋ยวคุณจะรู้ความจริงอะไรบางอย่าง หรือว่าเขาอาจจะทิ้งหลักฐานไว้ให้เรา หรือว่าคนรอบข้างอาจจะพยายามบอกพูดคุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องบอกเลยว่า Judgment เข้ามาแล้วนะคะ เหมือนกับว่าทุกอย่างมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนั่นเองอะค่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่ด้วยนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ มีคนดีๆที่อยากจะช่วยเหลือคุณค่ะ และที่สำคัญนะคะ จะรักใครทั้งทีก็ต้องมีเหตุผลมีสติควบคู่ไปด้วยนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะย้อนกลับมา นั่นแสดงว่าคุณไม่ต้องเสียดายเสียใจกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเลย เพราะว่าจะมีคนดีๆที่เป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำอบอุ่น แล้วก็คุณสามารถไว้ใจคนคนนี้ได้ เขาจะมาเป็น partner ที่ดีที่คุณสามารถเชื่อใจเขาได้อะค่ะ เชื่อมั่นในตัวเองค่ะนะคะ มีคนดีๆที่อยากช่วยเหลือคุณ เพราะฉะนั้นช่วงนี้แบ่งเวลาให้กับชีวิตที่บ้านด้วย แล้วก็หน้าที่การงานนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะย้อนกลับมาหาคุณค่ะ คุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีๆ รออีกนิดนึงนะคะ ทั้งหน้าที่การงาน การเดินทางนะคะ แล้วก็เรื่องของหัวใจด้วยค่ะ บางท่านเป็นรักทางไกล บางท่านนะคะ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่แนะนำ หรือไม่ก็มาจากการเดินทางหรือหน้าที่การงานของตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ก็จะมีข่าวดีเข้ามา แต่ว่าคุณต้องหลุดพ้นจากเหตุการณ์สถานการณ์ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนั่นเองอะค่ะ คุณต้องยอมรับความจริง แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าค่ะ สิ่งดีๆกำลังจะย้อนกลับมานะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับราศีตุลคนโสดด้วยค่ะ ขอให้คุณสมหวังในความรักนะคะ